สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเก็บพริกไปตำแจ่วจ้ะ พริกเฮากำลังสิสุกแล้วพี่น้อง เริ่มแดงแล้วจ้ะ เรามาเก็บพริกเนาะจ้ะ มื้อนี้อยากกินตำแจ่วมาเก็บเอาพริกกันจ้ะ หน่วยแดงๆนี่เฮาก็เอาไปไว้ใส่ส้มตำเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเลือกเอาหน่วยกำลังพอดีกินเนาะจ้ะไปตำแจ่วพริกดิบ เริ่มสุกแล้วค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เริ่มแดงแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเก็บพริกนำกัน เดี๋ยวเราเลือกเอาหน่วยอ่อนกำลังพอดีกินนะจ๊ะบ่แก่มากบ่อ่อนมาก ดูพี่น้องกำลังสุก พริกเฮาจ้ะ ดูทางล่างอะพี่น้อง กำลังสุกเต็มเลยจ้ะ ต้นนี้พริกขี้หนูเด้อพี่น้อง กำลังเริ่มสุกคือกันจ้ะ หน่วยแดงๆ มาจ้ะพี่น้องมาเก็บพริก เดี๋ยวเราไปตำแจ่วกันเนาะจ้ะเก็บพริกกัน พริกตำแจ่ว พริกเขาเริ่มสุกแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บไปตำแจ่ว ตำแจ่วพริกดิบบ้านเฮาเนาะจ้ะแซ่บๆ ใส่น้ำปลาร้านัวๆเนาะจ้ะ เราเก็บพริกแล้วแล้ว เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ฝนก็ตกรินจ้ะ ตกเมิดคืนเมื่อคืนนี่ เบิ่งบรรยากาศจ้ะ ได้ยินเสียงอึ่งฮ้องบ่พี่น้อง ต้นนี้ก็กำลังสุก มาเด้อพี่น้องมาเก็บเอาพริก ถ้าเรากินบ่ทันเราก็เก็บไปตากแดดเนาะพี่น้อง พริกแห้งไว้ถ้ากิน เริ่มแก่เริ่มสุกแล้วจ้ะ เม็ดกำลังออกเหลืองๆ ดูงานี่พี่น้อง ดกดก เบิ่งหมากมันพี่น้อง นี่เราเก็บได้ตะกร้าหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็กินบ่หมดแล้วจ้ะ
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นำในเด้อจ้า สวัสดีจ้า พริกงามๆค่ะ บ๊ายบาย